สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมท็อปณภัทรโชติจินดาชัยหรือว่าป๊อปคอร์น
ค่ะแพรวานิชาพัฒน์หรือว่าขนมปังค่ะ
วันนี้เราสองคนพี่น้องนะครับ อยู่ในงาน Google Plus Hangouts On Air นะครับ ที่จะเป็นงานที่จะพูดคุยกันผ่านทาง Google Plus Hangout นั่นเอง เป็นแอปพลิเคชันที่ดีมาก ๆ เลยนะให้เขาได้เปิดกล้องกันแล้วก็แบบ
ใช่ค่ะ ก็จะได้เห็นหน้านักแสดง
ใช่ เราจะได้เต้นให้เขาดู
เออนี่เป็นไม่
ร้องเพลงให้เขาฟังเปลื้องผ้าทีละชิ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ใช่ติดเลทละ
ไม่ใช่เหรอเออ อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาดูนะครับว่าระหว่างที่เรากำลังเตรียมตัวที่จะได้ talk กันใน Google Plus Hangout เนี่ย แต่นักแสดงแต่ละคนทำอะไรกันอยู่บ้างนะฮะเริ่มตั้งแต่คนนี้นะ
เรียกว่าเป็นเบื้องหลัง เป็นเบื้องหลังของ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 เบื้องหลังอีกทีหนึ่ง
อ่ะเอาไปเลยเอาไปเบื้องหลังให้พอแล้วเรียกพี่ด้วยนะ
<laughs> อ๋อมามาดูมาดูคนนี้ดีกว่า
อ๋อ
สวัสดีครับ ผมเจมส์ธีรดลนะฮะหรือว่าซันซิสเคมนั่นเอง
เมื่อกี้เห็นคุณล้วงอะไรอยู่แถวเนี้ย
อ๋อไม่ฮะจัดบ็อกเซอร์เฉยๆ ให้แบบมัน
Sir
เข้ารูปดูดีฮะ
เข้ารูปด้วยนะฮะ
ฮะ
เขารู้เนี่ย
ไม่
คือผมรู้แล้วล่ะว่าทำไมคุณถึงได้มาล้วงควักอยู่แถวนี้
ครับ ทำไมฮะ
เพราะว่าคุณเนี่ยเพิ่งไปลงจะจะเอาไม้ไหมพี่ไหมบังพี่ต้องยื่นเข้าไปขนาดไหน เพราะว่าคุณเนี่ยเพิ่งไปโรงเรียนมา แล้วเขาก็เพิ่งเปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับเนี่ย
อืม
ใช่ครับ
เออ อ่ะ อันนี้ก็เป็น โห กิ่งกางเกง ไอ้เจมส์นี่มันใช่แล้วล่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอออ่ะ
เป็นของรางวัลให้น้องเจมส์ที่มาตอบคำถามแรกกับพวกเรานะคะ
อ่าเอาเลยเอากางเกงของตัวเองกลับคืนไปเป็นของรางวัลเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับโอ้โห ถ้าไม่ตอบนี้ไม่ได้เก่งใช่ไหมเนี่ย
ดีดีแล้วห้องแต่งตัวของเราเนี่ยก็อยู่ทางด้านนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูแบบเซอร์ไพรส์บุกเข้าไปนะ ว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่กันบ้าง
จัดไป จัดไปเลยค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในห้องแต่งตัวของเรานะครับ ก็ตอนแรกมีการกินโค้งกินข้าวกันเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วก็นี่ก็มีขนมนมเนยมากมาย อย่างเมื่อกี้นี้ที่เราเข้ามาต่อก็กำลังฝึกซ้อม ร้องเพลงกับ พี่หมอกอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่กีตาร์ของพี่เคิลด้วยนะฮะ เป็นกีตาร์ของพี่ปิงอีกทีหนึ่ง
เราไปคุยกับพี่ปิงดีกว่า
อ้าวเราอยู่อ้าวสองคนนี้จบแล้วเหรอ มีแค่นี้เองเหรอเนี่ย
โอเค โอเค
ไม่เป็นไร เดี๋ยวคัดไหมเดี๋ยวเดินออกไป
อ่ะคุย
จะได้เป็นพี่ปิงอย่างเดียว
คุยไม่คุยกับเขาคุย
ก็นานๆจะได้มาพูดคุยทางออนไลน์
ใช่ใช่
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีใครเคยคุยออนไลน์กับผมเลยครับผม
ยอดเยี่ยม
จริง ๆ แล้วผมว่าตอนนี้เนี่ยเราไปดูบรรยากาศกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นไงกันบ้าง
ไปเลย
ไปเลย let's go
นะ ก็วันนี้เนี่ยพวกเราก็จะมาพูดคุยกันสดๆนะครับ ผ่านทาง Google Plus Hangouts นะครับ แต่ก็ไม่ได้มีแค่พวกเราเท่านั้น เพราะว่ามีคนที่ดูสดๆกันนะครับ ผ่านทางแอปพลิเคชันของเราอยู่ด้วย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย วันนี้เราจะร่วมสนุกพูดคุยกับทางบ้าน แล้วก็มีคำถามมาตอบ มีของรางวัลมาแจก แล้วก็เป็นการเขาเรียกว่า พูดคุยถึงภาพรวมของซีรีส์เราที่ผ่านมา
ครับ
เจ็ด episode เนี่ยก็ถือว่าผ่านไปครึ่งทางแล้ว
ครับ
และเพื่อเป็นการเซอร์ไพรส์ทุกคนในวันนี้นะฮะ เรามีบทเพลงมาฝากชาว Google Plus Hangouts กันด้วยครับ อ้าวโอ้ย five six seven eight เอ๊ะ
ไม่เบื่อได้ยังไง ในเวลาห่างไกลแบบนี้ ไม่มีเราชวนทะเลาะพูดคุยและสบตา จะเธอปากจะทำเพลง ก็ไม่หายเหงาปากเลยนี่นา คงไม่ว่านะขอเปิดเบอร์เธอนิดนึง ก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน
Yeah.
ถ้าเธอละคิดถึงฉั
Shake it down.
น ช่วยขยับให้รู้บ้างค่ะ ก็ปากเธอว่างมากเกินไปวันที่เราไม่เจอ
ฟรังเต้นหน่อย
ถ้าใครมาจ้อแจ้เธอ
ปันปัน
เดี๋ยวเธอลิ้มให้ใคร ก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน ถ้าเธอละคิดถึงฉันช่วยขยับให้รู้บ้างค่ะ กลัวปากเธอว่างมากเกินไปวันที่เราไม่เจอ ถ้าใครมาจ้อแจ้เธอ เดี๋ยวจะพลาดไปยิ้มให้ใคร
นี่เพลงช้าหรือเพลงเร็ว bye bye ชาว Google Plus Hangout ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ